กำหนดการมอบรางวัลนักเรียนดีศรีบ้านแพะ โครงการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และส่งเสริมการศึกษาของชมรมพิทักษ์สิทธิครู และสมาชิกชพค สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแห่งประเทศไทย นักเรียนดีศรีบ้านแพะ ระดับประถมศึกษา ยี่สิบ รางวัล ระดับมัธยมศึกษา ยี่สิบ รางวัล โรงเรียนบ้านแพะพิทยาในวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป รางวัลนักเรียนดีศรีบ้านแพะระดับประถมศึกษา ยี่สิบ รางวัล ดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท ท่านอดีตสสสมบูรณ์ไพรวัน เจ้าภาพรางวัลลำดับที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท ฝ่ายมอบเงินรางวัลนะครับ ลำดับที่สอง เงินรางวัล เก้าร้อยห้าสิบ บาท พระอาจารย์จิรศักดิ์ จิระธรรมโม เจ้าอาวาสวัดอมราวาส แม่เสรียง และรักษาการเจ้าคณะอำเภอสบเมย เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สอง จำนวนเงิน เก้าร้อยห้าสิบ บาท ฝ่ายมอบเงินรางวัลนะครับ ลำดับที่สาม ท่านพระครูอนุกูลบุญยกิจ เจ้าคณะอำเภอแม่เสรียง เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สาม จำนวนเงิน เก้าร้อย บาท ฝ่ายมอบเงินรางวัลนะครับ ต่อไปลำดับที่สี่ จำนวนเงิน แปดร้อยห้าสิบ บาท นายอัครเดชวันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สี่ จำนวนเงิน แปดร้อยห้าสิบ บาท ฝ่ายมอบเงินรางวัลนะครับ บริจาค จะบริจาคฝ่ายสองฝ่ายด้วยกันมีทั้งฝ่ายประถมและฝ่ายมัธยมนะครับ ลำดับที่ห้า จำนวนเงิน แปดร้อย บาท ท่านผอ.อิทธิพลมณีธร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพะพิทยา เจ้าภาพรางวัลลำดับที่ห้า แปดร้อย บาทนะครับ เจ้าภาพฝ่ายมอบเงินรางวัลนะครับ ต่อไปลำดับที่หก คุณครูจงกลนีมนทาทองสพปลำปางเขตสอง เจ้าภาพรางวัลลำดับที่หก บริจาคจำนวนเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่เจ็ดจำนวนเงินเจ็ดร้อยบาท นายอำเภอแม่เสรียง เจ้าภาพรางวัลลำดับที่เจ็ด บริจาค เป็นจำนวนบริจาคเงินเป็นจำนวนเงินเจ็ดร้อยบาทนะครับ นายอำเภอแม่เสรียง ต่อไปลำดับที่แปดจำนวนเงินหกร้อยห้าสิบบาท คณะเจ้าหน้าที่หน่วยควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง แม่เสรียงเจ้าภาพรางวัลลำดับที่แปด บริจาคเป็นจำนวนเงินหกร้อยห้าสิบบาท นะครับ ต่อไป ลำดับที่เก้าจำนวนเงินหกร้อยบาท ท่านผอ.ศักดิ์สุบรรณพวงทองอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนป่าบ้านป่าหมาก เจ้าภาพรางวัลลำดับที่เก้าบริจาคเป็นจำนวนเงินหกร้อยบาท นะครับ ต่อไป รางวัลที่สิบ จำนวนเงินห้าร้อยห้าสิบบาท พระอาจารย์สุรชัย ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวมศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบบริจาคเป็นจำนวนเงินห้าร้อยห้าสิบบาท นะครับ ต่อไป ลำดับที่สิบเอ็ดจำนวนเงินห้าร้อยบาทท่านผอ.เมธีพันทรัพย์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่จ้าง เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบเอ็ดบริจาคเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่สิบสองจำนวนเงินสี่ร้อยห้าสิบบาท คุณครูสิริวัลโลกาสพปแม่ฮ่องสอนเขตสองเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบสอง บริจาคเป็นจำนวนเงินสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ ต่อไปลำดับที่สิบสามจำนวนเงินสี่ร้อยบาท ท่านสงกรานต์นิธิดำรง ปลัดอาวุโสอำเภอแม่เสรียงเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบสามบริจาคเป็นจำนวนเงินสี่ร้อยบาท นะครับ ต่อไปลำดับที่สิบสี่เป็นจำนวนเงินสามร้อยห้าสิบบาท สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบสี่บริจาคเป็นจำนวนเงินสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ ต่อไป ลำดับที่สิบห้า สามร้อยบาท คุณครูวรวุฒิเรืองสวัสดิ์ โรงเรียนบ้านแม่เสรียงเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบห้า บริจาคเป็นจำนวนเงินสามร้อยบาท นะครับ ต่อไปลำดับที่สิบหก สองร้อยห้าสิบบาท คุณวภูวิทย์อาญาเมืองนิติกรเทศบาลตำบลห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบหกบริจาคเป็นจำนวนเงินสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไป ลำดับที่สิบเจ็ด จำนวนเงินสองร้อยบาทท่านเรืองยศปันสริเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบเจ็ด บริจาคเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาท ต่อไป ครูปริญญา ประธานชมรมและบรรณาธิการนะครับอันนี้ก็ ผู้ผู้ประกาศเองนะครับ บริจาค บริจาคเป็นจำนวนเงิน อ๋อไม่ใช่นะครับตัวนี้ไม่ใช่นะอันนี้ ท่านเรืองยศปันสริ เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบเจ็ด บริจาคเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทนะครับลำดับที่สิบเจ็ด ยูทูบนี่ตัดต่อลำบากก็เลยต้อง ทบทวนทำความเข้าใจนะครับเมื่อกี้อ่านพลาดไปนะครับ ลำดับที่สิบแปด จำนวนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สิบโทพิริยกร klawram กองพันทหารปืนใหญ่ลพบุรี เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบแปด บริจาคเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลำดับที่สิบเก้า หนึ่งร้อยบาทคุณครูฉลองขวัญบุตรดีจันทร์สพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่งเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบเก้าบริจาคเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท นะครับ ต่อไปลำดับที่ยี่สิบ นางเทียน klawram บุรีรัมย์เจ้าภาพรางวัลลำดับที่ยี่สิบ บริจาคเป็นจำนวนเงินห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นระดับประถมศึกษานะครับระดับประถมศึกษามีทั้งหมดยี่สิบรางวัลด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นฉบับที่หนึ่งระดับประถมศึกษา ต่อไปก็เป็นระดับมัธยมศึกษาเป็นฉบับที่ สองนะครับฉบับที่สอง ฉบับที่สองนะครับ กำหนดการมอบรางวัลนักเรียนดีศรีบ้านแพะโครงการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และส่งเสริมการศึกษาของชมรมพิทักษ์สิทธิครูและสมาชิกสชพคสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแห่งประเทศไทยนักเรียนดีศรีบ้านแพะ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา ยี่สิบ รางวัล สอง ระดับมัธยมศึกษา ยี่สิบ รางวัล โรงเรียนบ้านแพะพิทยาวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป รางวัลนักเรียนดี รางวัลนักเรียนดีศรีบ้านแพะระดับมัธยมศึกษา ยี่สิบ รางวัลดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท ท่านกิต กิตเนศศรีสวัสดิ์อดีตศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่เจ้าภาพรางวัลลำดับที่หนึ่ง บริจาคเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท นะครับ ต่อไปลำดับที่สอง จำนวนเงิน เก้าร้อยห้าสิบ บาท สจณรงค์เดชคำนึงพนาดร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สอง เป็นบริจาคเป็นจำนวนเงิน เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปลำดับที่สาม จำนวนเงิน เก้าร้อย บาท ท่านสงวนศรีสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ยวม เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สามบริจาคเป็นจำนวนเงิน เก้าร้อย บาท ต่อไปลำดับที่สี่ แปดจำนวนเงิน แปดร้อยห้าสิบ บาท นายอัครเดชวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สี่จำนวนเงิน แปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือระดับมัธยมนะครับท่านท่านบริจาคทั้งสองระดับเลยมีระดับประถมด้วยและก็ระดับมัธยมด้วยสองระดับนะครับ จำนวนเงินเท่ากันคือฝ่ายละแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไป ลำดับที่ห้าจำนวนเงินแปดร้อยบาท พระครูอนุโชติสุวรรณวิสารรองเจ้าคณะอำเภอแม่เสรียงเจ้าภาพรางวัลลำดับที่ห้าบริจาคเป็นจำนวนเงินแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่หก นะครับลำดับที่หก นางสาวนินวันคงคาใสศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านแพะพิทยา อบจเชียงใหม่ เจ้าภาพรางวัลลำดับที่หก บริจาคเป็นจำนวนเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่เจ็ด จำนวนเงินเจ็ดร้อยบาท วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าภาพรางวัลลำดับที่เจ็ดบริจาคเป็นจำนวนเงินเจ็ดร้อยบาท นะครับ อ่าต่อไป ลำดับที่แปด จำนวนเงินหกร้อยห้าสิบบาทเทศบาลตำบลเมืองโยมใต้เจ้าภาพรางวัลลำดับที่แปดบริจาคเป็นจำนวนเงินหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่เก้าจำนวนเงินหกร้อยบาทท่านผอ.เจริญสมปัญญา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนดอนชัยวิทยาเจ้าภาพรางวัลลำดับที่เก้าบริจาคเป็นจำนวนเงินหกร้อยบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่สิบ จำนวนเงินห้าร้อยห้าสิบบาทพระอาจารย์สุรชัยประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวมศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวมเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบบริจาคเป็นจำนวนเงินห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่สิบเอ็ดจำนวนเงินห้าร้อยบาท ดร.สุทินคลังแสงประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบเอ็ดบริจาคเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาท ต่อไปนะครับลำดับที่สิบสองจำนวนเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทนายปริญญากล่าวรำประธานชมรม บรรณาธิการ เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบสองบริจาคเป็นจำนวนเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเมื่อกี้ก็คิดว่าตรงนี้เนาะที่อ่านตะกี้ก็คือถ้าเป็น YouTube นี้ถ้าเกิดเริ่มต้นใหม่ก็ใช้เวลาอีกก็เลย ทำความเข้าใจหรือว่าแก้ไขไปในตัวเลยเนาะอันนี้ก็ลำดับที่สิบสองเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพลำดับที่สิบสอง รางวัลสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่สิบสาม พระทศ กิติโสภโน วัดขวัญสะอาดฉะเชิงเทราเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบสามจำนวนเงินสี่ร้อยบาท ต่อไปนะครับลำดับลำลำดับที่สิบสี่จำนวนเงินสามร้อยห้าสิบบาท คุณครูชนภามาธรรมาสพปอ่างทองเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบสี่จำนวนเงินบริจาคจำนวนเงินสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ ต่อไปลำดับที่สิบห้าจำนวนเงินสามร้อยบาทคุณครูมานพบ้วนหลีสพปตากเขตสอง เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบห้า บริจาคเป็นจำนวนเงินสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่สิบหก จำนวนเงินสองร้อยห้าสิบบาท คุณครูสวัสดิ์ภูคงสดสพป.กาฬสินธุ์เขตหนึ่งเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบหก จำนวนบริจาคเป็นจำนวนเงินสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่สิบเจ็ดจำนวนเงินสองร้อยบาทท่านเรืองยศปันสริเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบเจ็ด จำนวนบริจาคเป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทอันนี้ท่านบริจาคสองฝ่ายเลยนะครับระดับฝ่ายประถมก็สองร้อยระดับมัธยมก็สองร้อยนะครับ มีสองระดับนะครับบริจาคทั้งสองระดับเลยท่านท่านเรืองยศนะครับ ต่อไป นะครับลำดับที่สิบแปดจำนวนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบโทพิริยกร klawram กองพันทหารปืนใหญ่ลพบุรีเจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบแปดบริจาคเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็บริจาคสองฝ่ายเหมือนกันระดับประถมก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทระดับมัธยมก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็เป็นศิษย์เก่านะครับเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านแพะพิทยานะครับ บริจาคทั้งสองฝ่ายทั้งระดับประถมและมัธยมนะครับ ฝ่ายละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่สิบเก้า จำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท นายนพนาถ klawram กรุงไทเปประเทศไต้หวัน เจ้าภาพรางวัลลำดับที่สิบเก้าบริจาคเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้บริจาคก่อนจะไปอยู่ประเทศไต้ประเทศไต้หวันเนาะบริจาคตอนอยู่ที่เมืองไทย นานและบริจาคนานและครับ อันนี้ต่อไปนะครับลำดับที่ยี่สิบจำนวนเงินห้าสิบบาท นายทัน klawram บุรีรัมย์เจ้าภาพรางวัลลำดับที่ยี่สิบ บริจาคเป็นจำนวนเงินห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็ชุดที่สามนะครับชุดที่สามชุดที่สามนี้ก็เกี่ยวกับ เกี่ยวกับกำหนดการมอบรางวัลนักเรียนผู้กล้าแสดงออกในชั่วโมงจริยะวันศุกร์นะครับ รายนามท่านเจ้าภาพรางวัลนักเรียนที่กล้าแสดงออกเป็นตัวแทนแสดงความคิดเห็นในชั่วโมงจริยะวันศุกร์หลังดูละครอิงธรรมะเสร็จมีรางวัลนะครับ เจ้าภาพลำดับที่หนึ่งก็คือท่านผอ.อิทธิพลมณีธร ซึ่งท่านบริจาคเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเสร็จแล้วก็ท่านเป็นเจ้าภาพรางวัล รางวัลรางวัลแปดร้อยบาทรางวัลที่ว่าแปดร้อยบาทเหลืออยู่สองร้อยบาทท่านก็เลยมาเป็นเจ้าภาพของ นักเรียนผู้ ท่านก็มาเป็นเจ้าภาพรางวัลนักเรียนผู้กล้าแสดงออกในชั่วโมงจริยะวันศุกร์ คนละสองร้อยบาทก็รวมเป็นเงินของท่าน ทั้งหมดก็ หนึ่งพัน บาทพอดีเลยนะครับมีทั้ง นักเรียนที่มารยาทดีเด่นด้วยแปดร้อยบาทและก็นักเรียนที่กล้าแสดงออกในชั่วโมงจริยะวันศุกร์ด้วยสองร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งพัน บาทที่ท่านผอ.อิทธิพลมณีธรเป็นผู้บริจาคนะครับมีบริจาคสองรายการอ่ะสอง สองรางวัลสองอย่างนะครับ และก็เงินอีกอีกเงินส่วนส่วนส่วนต่อไปก็คือเงินของศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ ศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์มีสิบห้า รางวัลนะครับจำนวนเงิน ของท่านผอ.อิทธิพลสองร้อยบาทและของศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ย สามพัน บาทนะครับก็รวมเป็น สามพันสองร้อย บาทก็คือ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับนักเรียน ที่อยู่ในชั่วโมงจริยะนี้ก็เกี่ยวกับพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับเกี่ยวกับการเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ อาจจะเป็นวันไหนก็เป็นวันอาทิตย์หมดแหละนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่อง โครงการสสพอศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์จุดประสงค์ก็คือจะต้องการให้นักเรียนได้เรียนทางศาสนานะครับได้เรียนทางศาสนา และก็ได้เรียนมาตลอดเลยนะครับทุกทุกชั้นเลยตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นม สาม เรียนทุกชั้นเลยนะครับเรียนทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเราเอาวิชามาลงในในในชั่วโมงของโรงเรียนนะครับเพราะว่าจะได้เรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นทาง ศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ก็มีส่วนในในการเป็นเจ้าภาพมอบรางวัลให้แก่นักเรียน ที่กล้าแสดงออกนะครับในชั่วโมงจริยะเนาะครับ มีทั้งหมดลำดับที่หนึ่งก็คือท่านผอ.อิทธิพลมณีธรเจ้าภาพสองร้อยบาทนะครับ ลำดับที่สองศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาทนะครับลำดับที่สามศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาทนะครับลำดับที่สี่ศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาทลำดับที่ห้าศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาท ลำดับที่หกศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาทลำดับที่เจ็ดศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาท ลำดับที่แปดศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาทนะครับ ลำดับที่เก้าศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาท ลำดับที่สิบศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาทนะครับ และก็ต่อไปลำดับที่สิบเอ็ดศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาทนะครับ ต่อไปศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาทนะ ลำดับที่สิบสองเนาะต่อไปลำดับที่สิบสามศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาท ต่อไปลำดับที่สิบสี่ศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ เจ้าภาพสองร้อยบาท ต่อไปลำดับที่สิบห้าศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาท นะครับต่อไปลำดับที่สิบหกศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เจ้าภาพสองร้อยบาทนะครับเรียบร้อยทั้งหมดมีอยู่สิบหกรางวัลของนักเรียนที่ เป็นรางวัลนักเรียนผู้กล้าแสดงออกในชั่วโมงจริยะวันศุกร์นะครับ ก็เป็นอันว่าทางชมรมได้ประกาศรายนามท่านเจ้าภาพครบ ทุกท่านแล้วนะครับมีทั้งหมดได้ รวบรวมได้เงินมา จำนวนเงินทั้งหมดก็ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสี่พัน สองร้อย บาทในสามชุดในสามในในสามฉบับนี้นะครับในรายชื่อทั้งสามฉบับนี้ใช้เงินทั้งหมดก็ สองหมื่นสี่พัน สองร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็ขอ อนุโมทนานะครับขออนุโมทนาใน บุญกุศล ใน ใน กุศลเจตนาของท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับที่ได้ มา ร่วมด้วยช่วย อุปถัมภ์นักเรียน ทุกๆคนของเราที่จัดขึ้นมาในโครงการของชมรม ก็ได้ความ ความใจดีของท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้กล่าวนามมาแล้วนะครับที่ได้ช่วยเหลือนักเรียนของเราทุกๆคนได้มีโอกาส เรียกว่าสนับสนุนในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา และนักเรียนทุกคนก็จะได้มีกำลังใจนะครับในการศึกษา ได้มีกำลังใจว่ามีผู้ใหญ่ใจดีจากทุกสารทิศนะครับ ก็มา ร่วมด้วยช่วยบริจาคช่วยผู้ใหญ่ใจดี ดูแลเด็กๆทั้งหลายเยาวชนทั้งหลายให้เป็นกำลังสำคัญในอนาคตของชาตินะครับ วันนี้ก็ เรียบร้อยด้วยดีนะครับก็มีแขกผู้มีเกียรตินะครับมีหลายท่านที่มานะครับซึ่งมีตั้งแต่ท่านระดับ ระดับอำเภอนะครับระดับอำเภอ แล้วก็ มีระดับ ระดับจังหวัดนะระดับจังหวัด ก็มาร่วมงานนะครับ ระดับตำบลระดับหมู่บ้านมาหมดแหละเพราะผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ แล้วก็ มีมาหลายระดับนะครับอันนี้ก็ปลื้มใจมากเลยที่ผู้ใหญ่ทุกท่าน ได้มา ช่วย กิจกรรมโครงการของชมรมของเราได้เสร็จ ลงเรียบร้อยด้วยดีรวมถึงขอขอบคุณ ท่านผอ.โรงเรียนและก็คณะครูทุกท่านนะครับที่ได้ ร่วมช่วยให้ความสะดวกในการจัดการมอบรางวัลในครั้งนี้นะครับก็ได้ความเอิบ อิ่มเอิบอิ่มใจแก่นักเรียนทุกคนนะครับได้รับ รางวัลกัน ก่อนปิดเทอมอันนี้ก็นักเรียนก็มีความสุขกันทั่วหน้าได้รับเงินติดตัวกันไป ไปช่วงปิดเทอมนี้ก็ได้เอาเงินไปเป็นค่ารถค่าราเอาได้เงินไปติดตัวไปใช้ที่บ้านนะอันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทั้งเจ้าภาพทุกท่านและก็ ท่านผอ.และก็ คณะครูทุกท่านและก็รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้รวมถึงผู้ปกครองนักเรียนทุกคนก็ มามีความสุขในวัน วันปัจฉิมนิเทศกับลูกๆหลานๆบุตรหลานและก็นักเรียนทุกคนที่จบการศึกษาระดับชั้นม สามนะครับระดับชั้นสูงสุดนะครับ อันนี้ก็ได้จัดปัจฉิมนิเทศพอดีทางชมรมของเราก็ถือโอกาสมา มา ถือโอกาสมาจัดมอบรางวัลในวันปัจฉิมนิเทศก็เลยได้โอกาสได้โอกาสตอน ช่วง ช่วงท้ายสุดพอดีเลยนะครับช่วงท้ายสุดแล้วก็ มีการมอบรางวัลมอบรางวัลแบบ คือ คือความสามารถของคุณครูที่จัดพิธีกรที่จัดมอบ มอบมอบทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบคนนะครับสี่สิบคนและก็รวมอีกสิบหก อ่าสี่สิบเป็นทั้งหมดห้าสิบหกคน เราอ่าทางทางพิธีกรนี้เขาจัดนะครับคือเก่งมากเลยผมคิดไม่ถึงเหมือนกันแหละผมเห็นเขาจัด ทีเดียวเลยนะครับอ่าปีที่แล้วนี่จัด จัดปีที่แล้วนี่มอบมอบ อ่าทีละหนึ่งคนนะครับมอบให้ทีละหนึ่งคนนักเรียนนะอ่าแต่ปีนี้มอบให้ทีละยี่สิบคนนะครับยี่สิบคนสองครั้งยี่สิบคนสองครั้งก็สี่สิบคนนะระดับประถมมัธยมและก็ ส่วน ของนักเรียนผู้กล้าแสดงออกมีสิบหกคนก็มารับพร้อมกันทั้งสิบหกคนเลยนะครับอันนี้ก็ นักเรียนทุกคนก็มีความ สุขกันทั่วหน้านะครับดีใจที่ได้รับรางวัลและได้รับใบประกาศเกียรติบัตรด้วยนะครับ สำหรับท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับตอนนี้ทางชมรมเราก็ได้พิมพ์ใบอนุโมทนาบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับยังเหลือแต่ ยังเหลือแต่จะส่งไปให้ท่านทางไปรษณีย์ซึ่งท่านที่ อยู่ในใกล้ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้ก็จะใช้วิธีการไป มอบให้กับท่านกับมือเลยนะครับก็มีอยู่หลายท่านที่อยู่ในเขตอำเภอแม่เสรียงอำเภอสบเมยอำเภอแม่ลาน้อยนะที่อยู่ใกล้เคียงนี้ก็ ก็ก็สามารถที่จะได้ส่งทางไปรษณีย์หรือว่า พี่น้องที่อยู่ไกลๆ อย่างจังหวัดไกลๆอยู่โน่นถึงจังหวัด กาฬสินธุ์ท่าน ท่านด็อกเตอร์สุทินคลังแสงก็ส่งไปที่พรรค พรรคเพื่อไทยนะครับผมส่งไปที่พรรคเพื่อไทยส่งให้ท่านที่พรรคเพื่อไทย ที่ทำการพรรคนะครับ ก็ส่งไปเจ้าภาพทุกท่านก็ จะได้รับใบอนุโมทนาบัตรทุกท่านนะครับเป็นหลักฐานหรือว่าเป็นใบเสร็จนั่นแหละความหมายเนาะเป็นใบเสร็จว่ามีทั้งหมด ได้บริจาคเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่มีหลักฐานก็คือมีใบอนุโมทนาบัตรนะมอบให้ท่านทางไปรษณีย์นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทางชมรมจะทยอยส่ง ทาง ทยอยส่งไปนะครับก็คงจะ คงจะรอรับ บางท่านก็จะเอาไปทำเป็นผลงานก็มีนะครับอย่าง คุณครู ที่อยู่แม่เสรียงนี้ก็มี ท่านก็บอกว่าจะเอาไปทำเป็นผลงานอันนี้ก็ทางชมรมเราก็จะส่งไปให้นะครับ ก็ส่งทั้งสอง สอง สองช่องทางนะครับจะส่งใบอนุโมทนาบัตรให้ท่านเจ้าภาพทุกท่านสองช่องทางคือ ทางไปรษณีย์ และก็ ทาง มอบด้วยมือตนด้วยมอบให้ท่านเลยนะครับแล้วก็ท่านที่มาแล้วในวันนี้ก็มีอยู่สองท่านก็คือท่าน ท่านปลัด ท่านปลัดอำเภออันนี้มาในนามท่านนายอำเภอนะครับท่านในในนามนายอำเภอแม่เสรียงนะครับและก็ ท่านสสอดีตสสสมบูรณ์ไพวัน อดีตสสสมบูรณ์ไพวันท่านเป็นอดีตสสจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านมอบหมายให้ลูกสาวมามาดำเนินการแทน ท่านบริจาครางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพัน บาท ลูกสาวมามอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณอนุโมทนา ท่านเนาะที่ได้ให้ เป็นผู้ใหญ่ใจดีสุดยอดเลยทุกท่านเลยนะครับเจ้าภาพทุกท่าน ได้เป็นผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือนักเรียนของเราทุกคนนะครับมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ ผู้ใหญ่ ใจดีทำให้นักเรียนมีความสุขนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับก็สำหรับ คลิปเสียงนี้ก็ขอ จบไว้เท่านี้เนาะยังไงถ้ามีข่าวอะไรจากชมรมก็จะได้แจ้งมาให้ทุกท่านทราบทางสื่อกลางอีกทีหรือว่าทาง YouTube แล้วแต่จังหวะโอกาสเนาะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังรายการ ประกาศรายนามท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับก็ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับครับ สวัสดีครับ